และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับ โชว์ของเราในค่ำคืนนี้โชว์แรกนะครับ คือทีมพี่บอลและพี่รินนะครับ มาให้กำลังใจเขาก่อนครับ กับบทเพลงนี้ครับ อกหักเพราะรักเมียครับ เชิญครับ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียอย่าให้เสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมีย ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพลอจนใจไว้วันลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสองเมียรู้เมียจำต้องปวดใจเพียงไหน กลุ้มใจจริง เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจขอไกลเธอขอลา ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเกล็ดเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เกล็ดรู้ว่า รินช้ำอุราแค่ไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหายหากบุญมีพอชาติหน้าขอรักเธอมินายเจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจรักกัน
พี่ลินรู้ไหมว่ามันเป็นโชว์ที่น่ารักแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลย
เดินออกมามีเอกลักษณ์และธรรมชาติของตัวเองมาก
ยังไงครับ
แดนเซอร์เรียงแถวอยู่ค่ะงงงวยค่ะไม่รู้จะออกซ้ายออกขวาดีนะคะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนทำออกมาได้น่าเอ็นดูอ่ะน่ารักอ่ะ
ครับ เคยทำไงเห็นเขาเต้นอยู่ไม่อยากยุ่งเลยหลบตัวเองไป
ใช่พอเริ่มร้องเท่านั้นแหละนะคะเสือก็เป็นเสือจริงๆ
ครับ
นะคะมีความพริ้วไหวในความพริ้วไหวสังเกตพี่รินเนี่ยนะคะเวลาร้องพูดถึงเกสเนี่ยเขามองเกสเคนมาปุ๊บหันไปสบกล้องไม่คิดเลยนะว่านี่คือการออกทีวีครั้งแรกดูเป็นคนเจนเวทีมากพี่ริน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะน้ำเสียงพี่ก็มีเสน่ห์ดูแล้วมีความสุขจังเลยอะค่ะขอบคุณมากที่มารายการเราเป็นรายการแรกนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่เป๊กกี้ครับ
ครับ
คุณเกรซครับเป็นไงบ้าง
มันเป็นการร้องเพลงช้าที่ฟังแล้วเพลินแล้วก็สนุกมากๆจริงๆ ซึ่งหายากนะคะ คนที่จะสามารถร้องเพลงช้าแล้วไม่ทำให้น่าเบื่อ คุณสามารถทำให้พวกเราแบบ ไม่สามารถละสายตาจากพี่รินได้เลย ชื่นชอบมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเกรซครับ
ขอบคุณครับ
เชิญหัวหน้าทีมเลยครับ
ดีใจพี่ลิน
ครับ
น่ารักมาก
ครับ
ออกมาพี่ลินทำได้เต็มที่เต็มที่ไหมวันนี้
ก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับ
เต็มที่
60 40
เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
เอาเหลืออีกหน่อย
และอีกหน่อยนึงไว้ทำอะไร
เอาเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เอาไว้เผื่ออกหักเพราะรักเกรซนะครับ
ธรรมดา
คุณช่วยสบตาภรรยาคุณด้วยฮะ
รีบส่งสายตาไปเลยนะกลับบ้านโดนตบแน่เลย
พลิ้วต่อเลย
ครับผม
ผมครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ
ครับ
แต่วันนี้ต้องการรู้จักกับผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชายคนนี้ที่แน่นอนมีคนเคยดูถูก
ครับ
หลายคนเขาบอกว่าถ้าพี่อยู่คนเดียวก็โอ้สบายแล้ว
โอ้สบายแล้ว
ทำไมต้องมาดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วย
ครับน่าจะทิ้งไปเลยเขาพูดแบบนี้ด้วยซ้ำครับ
เขาพูดบอกว่าให้ทิ้งภรรยา
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับภรรยาครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน
เมื่อสามปีที่แล้วครับก็ออกมอไซค์ แล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีรถเก๋งเขาขับปาดหน้าเบียดเขาล้มแล้วก็หลังจากนั้นก็ขาหักลุกไม่ขึ้นเลยครับ
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุรถเบียดหัวเข่าแตกละเอียด หมอก็เลยตัดสินใจใส่หัวเข่าเทียมให้ใหม่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลายคนพูดว่าทำไมขออนุญาตนะครับ
ครับใช่ครับ
หลายคนบอกทำไมถึงไม่ทิ้งเขาไปเลย
ใช่ครับ
พี่ชีวิตของพี่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
เพราะความผูกพันครับผมความผูกพันว่าหนึ่ง เรามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็รู้นิสัยใจคอเขานิสัยเขาเป็นยังไง แล้วฐานะครอบครัวทางบ้านเขาคือพ่อแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่เขา ยังเด็กแล้วครับ
หมายความว่าทั้งชีวิตของภรรยาพี่คือมีพี่คนเดียว
มีผมคนเดียวถ้าเกิดว่าผมทิ้งเขาไปเนี่ย ใครจะมาดูแลครับ ถ้าเกิดว่าผมทิ้งไปมีผู้หญิงคนอื่นเขาผมเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวมากมากครับ
งั้นผมถามหน่อยวันนี้ความรู้สึกที่พี่มีให้ภรรยา
ครับ
เป็นยังไง
เป็นห่วงครับ
ไหนๆเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วพูดกับเขาเลย เดินไปเลยเดินไปบอกเขาเลยเดินไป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 เลย
พ่ออยากจะบอกแม่ว่า พ่อรักแม่นะมากนะ ไม่ต้องเสียใจพ่อจะอยู่เป็นเพื่อนแม่ไปตลอด
เอาก่อนหน่อยพ่อ โอเค ผู้ชมครับผู้ชายคนนี้คือคนซื่อๆธรรมดา การกระทำของเขาในฐานะสามีการกระทำของเขาในฐานะหัวหน้าครอบครัว เขาทำเป็นครับ
ครับ ครับ
ภรรยาพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปิ้ลครับชื่อจริง
พี่ เปิ้ลจ๋า
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ร้องแล้วเนาะมีอะไรอยากจะบอกผู้ชายคนนี้ไหมครับที่เขาดูแลเรามาตลอด
ถึงเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาคนอื่น เขาก็ไม่เคยทิ้ง เขาก็ยังดูแล ถึงบางครั้งเราจะทะเลาะหนักกันปานไหน เขาก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเลยสักครั้งเดียว ขอบอกกับเขาว่า แม่รักพ่อสุดใจของแม่ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆไม่มีการเสริมจริงๆเลย
ใช่ครับ
ผมว่าเป็นความรักที่ทุกคนทั้งโลกใบนี้โหยหา เพราะฉะนั้น ขอให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้เพราะฉะนั้นคำถามถ้าวันนี้ได้เงิน 20,000 บาทไปครับพี่รินจะเอาไปทำอะไรครับ
ผมก็จะไปพาเขาไป รักษาขา ในด้าน แพทย์แผนโบราณซึ่งมันก็ต้องใช้ตังค์ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่ารักษาพยาบาลแล้ว3 ปีแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
ผมก็จะลองหันเหไปทางอื่นดู
สมุนไพรรักษาเนาะก็ลองดูนะครับมีแพทย์ทางเลือกที่แต่ว่ายังไงรบกวนศึกษาสถานที่นั้นให้ถูกต้องเพราะว่าของจริงก็มีของเทียมก็เยอะ
ใช่ อ่า ครับ ใช่ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนาะ
ครับ
ก็ลองศึกษาดูดีขอให้โชคดีและเป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ลินครับ
ครับผมครับ